ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามานมัสการพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิตของเรานะครับเป็นที่ลี้ภัยของเราเป็นที่ที่เราจะเข้ามาพักพิงอยู่ในพระองค์แล้วก็อยู่ในพระองค์นะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับการปกป้องเราได้รับการชำระจากพระเจ้านะครับในชีวิตของเรานะครับและเราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราได้มานมัสการพระเจ้า เราได้แสดงตัวนะครับยอมจำนนกับพระเจ้านะครับและให้พระเจ้าทรงครอบครองเหนือชีวิตของเรานะครับให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรานะครับเป็นการประกาศเป็นการถวายตัวของเรานะครับแด่พระเจ้านะครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้ เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ในเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้เริ่มต้นในพระธรรมนะครับโคโลสีนะครับด้วยกันนะครับโคโลสีบทที่หนึ่งนะครับเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้ร่วมกันในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรมโคโลสีนะครับเป็นพระธรรมที่อาจารย์เปาโลได้มีโอกาสได้เขียนขึ้นนะครับ จากนะครับการจองจำของท่านนะครับท่านถูกนะจองจำอยู่ที่นะกรุงโรมนะครับแล้วก็ท่านมีโอกาสได้เขียนจดหมายฉบับนี้นะครับ เมื่อเอปาฟรัสนะครับซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของอาจารย์เปาโลนะครับได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมท่านนะครับแล้วก็ ใช้เวลาอยู่กับท่านอาจารย์เปาโลก็ได้มีโอกาสได้ ยินได้ฟังเรื่องราวของเมืองโคโลสีนะครับว่าพี่น้องที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างแต่จริงแล้วนะครับคริสตจักรที่เมืองโคโลสีนะครับก็เริ่มต้นนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเอปาฟรัสนะครับที่เป็นนะครับผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่ออาจารย์เปาโลได้ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เมืองเอเฟซัสนะครับใช้เวลาอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ได้พบกับเอปาฟรัสนะครับเมื่อเอปาฟรัสมีความเชื่อในพระเจ้านะครับแล้วก็ร่วมพันธกิจกับอาจารย์เปาโลนะครับอาจารย์เปาโลก็ส่งเอปาฟรัสไปนะครับไปยังนะครับเมืองนะครับโคโลสีนะครับที่นั่น แล้วก็เขาก็ได้บุกเบิกนะครับแล้วก็ตั้งคริสตจักรนะครับที่เมืองโคโลสีนั้นนะครับอาจารย์เปาโลอาจจะไม่เคยไปนะครับที่เมืองโคโลสีแต่ว่าเป็นเมืองหนึ่งที่อาจารย์เปาโลก็ได้นะครับดูแลผ่านเอปาฟรัสนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับที่นั่นแล้วก็ เอปาฟรัสก็ ประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับที่เมืองเอปาฟรัสนะครับและเมื่อ รู้ว่าอาจารย์เปาโลนะครับถูกจับนะจองจำอยู่นะครับเอปาฟรัสก็ได้มีโอกาสได้ใช้เวลานะครับช่วงหนึ่งนะครับออกเดินทางไปแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับ อาจารย์เปาโลนะครับที่กรุงโรมนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับของพี่น้องนะครับที่เมืองเอปาฟัสที่เมืองโคโลสีนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์เปาโลได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพี่น้องที่เมืองโคโลสีแล้วนะครับท่านก็นะรู้สึกชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มีโอกาสได้เขียนพระธรรมโคโลสีนี้นะครับเป็นจดหมายนะครับฝากกลับไปให้กับพี่น้องที่เมืองโคโลสีนะครับเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับโคโลสีบทที่หนึ่งนะครับนั้นอาจารย์เปาโลก็ได้เริ่มต้นนะครับบอกว่าเปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้า และทิโมธีน้องชายนะครับอาจารย์เปาโลไม่ได้นะครับเป็น อัครทูตนะครับด้วยความทะเยอทะยานด้วยความอยากของตัวเองแต่ว่าพระเจ้าทรงประสงค์นะครับเมื่อยอมจำนนกับพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลมีเป้าหมายอย่างหนึ่งมีวิธีการอย่างหนึ่งแต่เมื่อท่านได้พบกับพระเจ้าท่านยอมจำนนกับพระเจ้าและพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านนะครับท่านก็ยอมที่จะเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและทิโมธีน้องชายนะครับเราจะเห็นบทบาทของทิโมธีนะครับทิโมธีก็ได้อาจารย์เปาโลบางครั้งก็เรียกท่านว่าเป็นลูกนะครับลูกชายของข้าพเจ้านะครับและก็ในที่นี้นะครับบอกว่าเป็นน้องชายก็เห็นการเจริญเติบโตนะครับของทิโมธีในความเชื่อนะครับจากเด็กเล็กๆนะครับเติบโตขึ้นยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับอาจารย์เปาโลผู้รับใช้พระเจ้านะครับแล้วก็ปรารถนาที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันเราจะเติบโตขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเหมือนกับทิโมธีเราจะมีโอกาสได้ลุกขึ้นนะร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหล่นะครับกับผู้นำกับผู้รับใช้พระเจ้าในการที่เราจะปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนทิโมธีก็ตามหรือว่าเป็นเหมือนเอปาฟรัสนะครับที่เป็นตัวแทนของอาจารย์เปาโลที่ออกไปทำพันธกิจของพระเจ้านะครับแล้วก็ร่วมรับใช้พระเจ้านะครับแม้ว่านะครับจะไป คนละที่นะอาจารย์เปาโลส่งไปแต่ก็เป็นนะครับผู้เชื่อที่เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็นะมีใจอยากที่จะรับใช้พระเจ้ามีหัวใจนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดประทานหัวใจอย่างนี้และให้เราเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และอาจารย์เปาโลก็ทักทายพี่น้องที่นั่นนะครับในข้อที่สามบอกว่าเราขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์ผู้เป็นเจ้าของเราเสมอเมื่ออธิษฐานเผื่อพวกท่านอาจารย์เปาโลนะครับแม้ว่าจะถูกจองจำนะแต่ท่านก็นะครับใช้เวลาในการอธิษฐานและลึกถึงพี่น้องที่เมืองโคโลสีนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่รักการอธิษฐานเผื่อก็เป็นสิ่งที่สำคัญและเราสามารถที่จะร่วมนะครับนะครับกับพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมมีความชื่นชมยินดีกับพี่น้องได้นะครับเมื่อเราอธิษฐานเผื่อแม้ว่าเราจะอยู่ที่ต่างกันแต่ว่าเรานะครับอธิษฐานเผื่อกันและกันได้นะครับอาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อและท่านชื่นชมยินดีขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าได้ยินเรื่องของความเชื่อที่เขามีในพระเยซูคริสต์เจ้าว่าเขามีความเชื่อนะครับในพระองค์นะครับอย่างมั่นคงนะครับในความรักที่พวกท่านมีต่อธรรมิกชนนะครับ นะครับเอเอปาฟรัสคงจะเล่าเรื่องนะครับพี่น้องนะบรรยากาศในคริสตจักรว่าพี่น้องเป็นอย่างไรเขามีความรักซึ่งกันและกันนะครับอย่างไรนะครับแล้วก็เขามีความหวังนะครับที่เขามีความหวังในพระเจ้านะครับเขาคาดหวังบำเหน็จรางวัลที่มาจากพระเจ้านะครับเขารอคอยพระเจ้านะครับนั่นคือสิ่งที่นะครับเขามีอยู่นะครับและเขาได้เชื่อมั่นในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและนั่นทำให้เขามีความหวังนะครับและข่าวประเสริฐนี้อาจารย์เปาโลก็บอกว่าหนุนใจก็บอกกับเขาด้วยเช่นเดียวกันว่ากำลังเกิดผลนะครับที่เมืองโคโลสีและรวมถึงที่ต่างๆนะครับทั่วโลกด้วยนะครับในเวลานั้นนะครับก็ งานต่างๆนะครับของพระเจ้าพันธกิจของพระเจ้าก็ขยายออกไปอย่างมากมายแม้แต่ในกรุงโรมที่อาจารย์เปาโลนะครับถูกคุมขังนะอยู่นะครับแต่จริงอาจารย์เปาโลอาจจะไม่ได้นะครับถูกตีตรวนนะครับหรือว่าขังอยู่ในห้องเล็กๆนะครับแต่ว่าอาจารย์เปาโลได้รับสิทธินะครับพิเศษนะครับในการที่จะสามารถที่จะมีอิสระในระดับหนึ่งอาจจะมีทหารนะครับคอยดูแลนะครับท่านอาจจะสามารถที่จะ อยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ต้อนรับผู้คนเข้ามาได้นะครับแต่ว่ายังอยู่ในการควบคุมนะครับเนื่องอาจจะจากอาจารย์เปาโลไม่ได้มีท่าทีหรือว่านะครับ สอบไปในทางที่จะหลบหนีแต่ประการใดนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นความผิดที่ร้ายแรงในเวลานั้นนะครับและพวกยิวนะครับที่ฟ้องท่านก็ไม่ได้ มาที่กรุงโรมนะครับตามที่ คาดหมายแต่ว่านะครับอาจารย์เปาโลเองนะครับในช่วงนั้นก็อาจจะมีโอกาสได้ นะอยู่นะครับในละแวกนะครับในเมืองกรุงโรมนั้นนะครับและได้พบปะกับพี่น้องหลายหลายคนแล้วก็ทำให้ท่านเองก็สามารถที่จะพูดเรื่องราวพระวจนะของพระเจ้านะครับแก่ผู้คน มากมายนะครับที่อยู่ที่กรุงโรมนั้นนะครับในพระธรรมนะครับ ฟิลิปปีนะฮะเราก็เห็นนะครับว่าผู้นะครับอยู่ใน ราชวังต่างๆก็ได้มีโอกาสได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับมีหลายหลายคนที่กรุงโรมก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันอาจารย์เปาโลก็หนุนใจเขาว่าข่าวประเสริฐเนี่ยกำลังถูกประกาศออกไปทั่วโลกในทุกแห่งนะไม่เพียงแต่ที่ในโคโลสีเท่านั้นนะครับก็ได้มีโอกาสได้เล่าให้กับพี่น้องที่เมืองโคโลสีได้ฟังนะครับว่ามี เพื่อนนะครับผู้รับใช้พระเจ้านะครับพี่น้องคริสเตียนก็กำลังทำนะครับและงานของพระเจ้าก็ถูกประกาศไปนะครับทั่วโลกเช่นเดียวกันพี่น้องเราเองก็เช่นเดียวกันเราอาจจะคิดว่าเรารับใช้พระเจ้าอยู่ลำพังคนเดียวนะครับเท่านั้นแต่พี่น้องที่รักอยากจะหนุนใจแล้วก็บอกกับพี่น้องว่านะครับมีพี่น้องนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอีกหลายๆคนนะครับที่เขาก็มีหัวใจในการที่จะประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะมีพี่น้องหลายๆคริสตจักรในประเทศไทยนะครับมีคนไทยอีกมากทีเดียวที่เขาก็ทุ่มเทแล้วก็นะครับประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับและไม่เพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้นทั่วโลกนี้ก็กำลังประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าอย่าง แข็งขันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าออกไปนะครับพี่น้องหลายคนอาจจะมีความยากลำบากนะครับในแต่ละที่แต่ละแห่งก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับในทวีปยุโรปก็ผู้คนอาจจะแข็งกระด้างนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขารู้แล้วนะครับแต่ว่านะครับ การประกาศก็ยังมีอยู่นะครับในปัจจุบันให้ผู้คนกลับใจใหม่นะครับหรือว่าในตะวันออกกลางนะครับก็อาจจะมีการข่มเหงนะครับอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะแต่ผู้รับใช้ของพระเจ้านะผู้นะคริสเตียนผู้เชื่ออยู่ที่นั่นก็กำลังประกาศเรื่องราวของพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเราที่เราจะร่วมเป็นทีมงานของพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้านะครับทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันกับพี่น้องที่ได้เห็นสิ่งนี้นะครับและในข้อที่เจ็ดก็บอกว่าตามที่พวกท่านได้เรียนจากเอปาฟรัสนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะเห็นได้ว่าเอปาฟรัสเป็นคนที่สอนนะครับเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐนะครับให้แก่พี่น้องที่เมืองโคโลสีนะครับเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของอาจารย์เปาโลเป็นที่รักเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับแล้วก็รับใช้นะครับเห็นแก่พี่น้องชาวโคโลสีอย่างเต็มที่นะครับและเขาก็ได้เล่าเรื่องความรักนะครับในพระวิญญาณนะครับของพี่น้องชาวเมืองโคโลสีให้กับอาจารย์เปาโลได้ฟัง อาจารย์เปาโลก็เมื่อได้ยินนะครับอาจารย์เปาโลก็ไม่หยุดที่จะอธิษฐานนะครับเพื่อพี่น้องนะฮะที่เมืองโคโลสีอาจารย์เปาโลอธิษฐานขอพระเจ้าอะไรบ้างนะครับก็คือในข้อที่เก้านะครับบอกว่าอาจารย์เปาโลขอเพื่อท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านเต็มด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ นะครับ พระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไรขอพระเจ้าที่จะเปิดเผยให้กับพี่น้องชาวเมืองโคโลสีได้รู้นะครับนะให้มีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณนะครับหลายครั้งตาของเรานะครับก็มองเห็นแต่เพียงแต่วัตถุสิ่งของภายนอกเท่านั้นแต่มองไม่เห็นศัตรูที่เข้ามานะครับจู่โจมนะครับในฝ่ายวิญญาณหรือโลกฝ่ายวิญญาณนะขอพระเจ้าที่จะเปิดตาของเราที่จะเห็นว่าพระเจ้าทรงเตรียมนะครับเราเราอยู่ในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเราอยู่ในฐานะที่เป็นทายาทของพระเจ้าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงนะจะเตรียมมรดกจะปรับเตรียมรางวัลไว้ให้กับเราแม้ว่าตาของเราจะยังมองไม่เห็นนะครับในเวลานี้นะครับด้วยตาฝ่ายเนื้อหนังนะครับตาฝ่ายร่างกายของเราแต่ว่านะขอพระเจ้าเปิดตาของเราที่เราจะเข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณมากขึ้นนะครับแล้วก็ในข้อสิบเพื่อท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับอาจารย์ อาจารย์เปาโลอธิษฐานเพื่อให้พี่น้องชาวโคโลสีนะครับดำเนินชีวิตให้สมควรนะครับต่อนะพระเจ้าเราได้รับพระคุณของพระเจ้าเราได้รับข่าวประเสริฐของพระเจ้าเราได้รับสิทธิที่เป็นลูกของพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตให้สมนะครับและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของอาจารย์เปาโลแล้วก็อยากจะให้อยู่ในใจของเราด้วยเช่นเดียวกันว่าขอพระเจ้าช่วยเราเราจะดำเนินชีวิตให้สมกับที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับและเราจะนะเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะอาจารย์เปาโลอธิษฐานขอให้เกิดผลในการดีทุกอย่างนะครับการดีที่เรากระทำขอพระเจ้าอวยพรนะครับให้เกิดผลนะครับให้เจริญขึ้นในความรู้เรื่องพระเจ้า นะครับให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับไม่เพียงนะความรู้นะครับทั่วๆไปเท่านั้นนะครับซึ่งนะ โลกก็แสวงหาความรู้นะครับแล้วก็แต่นะครับอาจารย์เปาโลอยากให้เรารู้จักนะครับรู้จักพระเจ้านะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์มากขึ้นนะครับในข้อที่สิบเอ็ดให้ท่านมีกำลังนะด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นจากพระเจ้าพี่น้องเราพึ่งพากำลังของพระเจ้านะครับในการอธิษฐานนะครับเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับพี่น้องเราจะเข้มแข็งขึ้นเราจะมีกำลังที่มาจากพระเจ้านั่นหมายความเราพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นเราพึ่งพา เนื้อหนังของเรากำลังของเราเองน้อยลงนะแต่เราพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นเรารับกำลังจากพระเจ้านะครับในข้อที่สิบเอ็ดตอนท้ายบอกว่าให้ท่านมีความทรหดอดทนนะครับขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราจะสามารถผ่านวิกฤตสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ให้มีความชื่นชมยินดีนะครับท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้นะครับแล้วก็ให้ท่านสามารถขอบพระคุณพระบิดานะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าให้เรามีส่วนในมรดกนะครับในรางวัลนะครับที่พระเจ้าทรงโปรดจัดเตรียมไว้สำหรับเรานะครับเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับพระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรานะครับพระเจ้าให้เรารับบำเหน็จรางวัลพระองค์ทรงช่วยเราในข้อสิบสามนะครับบอกว่าพระองค์ช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดนะครับและย้ายเรามาอยู่ในอาณาจักรนะของพระบุตรของพระองค์ พี่น้องพระเจ้าทรงนำเราเข้ามานะครับให้เราอยู่ในการปกครองของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะอาณาจักรของพระเจ้านะตั้งอยู่นะครับในชีวิตของเรานะครับเราเป็นคนที่อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในราชอาณาจักรของพระเจ้านะครับพระเจ้าให้เราพ้นจากอำนาจของความมืดนะครับนะเราทั้งหลายได้รับการไถ่นะการยกโทษบาปนะครับในพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระเจ้าทรงรักเราและพระองค์ทรงกระทำสิ่งดีนะครับเพื่อเราพี่น้องที่รักนี่คือคำอธิษฐานที่อาจารย์เปาโลก็อธิษฐานเพื่อชาวนะครับเมืองโคโลสีและก็รวมถึงคริสตจักรอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนะอาจารย์เปาโลก็กำลังพูดถึงนะครับเรื่องราวนะครับนะว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นใครนะครับตั้งแต่ในข้อที่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับก็เห็นว่า อาจารย์เปาโลก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าพระคริสต์หรือพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าผู้ไม่ทรงประจักษ์แก่ปรากฏแก่ตานะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงสำแดงพระเจ้าที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับให้กับเราได้เห็นนะครับพระองค์มาปรากฏนะครับและมาบังเกิดในโลกนี้นะครับเป็นบุตรหัวปีเหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้างอาจารย์เปาโลกำลังบอกกับพี่น้องชาวโคโลสีนะครับว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เพราะว่ามีคำสอนเข้ามานะครับที่ไม่ถูกต้องแล้วก็บอกว่าพระเยซูนะครับไม่ใช่พระเจ้านะครับพระองค์เป็นเพียงมนุษย์เท่านั้นเป็นครูนะสอนศาสนาเป็นศาสดาพยากรณ์นะครับเท่านั้นนี่คือคำสอนที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เข้ามานะครับแล้วก็พยายามที่จะ ดึงนะครับชาวโคโลสีนะครับออกไปจากความเชื่อที่ถูกต้องนะครับแต่อาจารย์เปาโลย้ำและก็บอกว่านะพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้นนะครับพระองค์ทรงอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับและพระองค์ทรงสำแดงลักษณะของพระเจ้าให้เราได้เห็นและพระองค์เป็นผู้ที่สร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าแผ่นดินโลกสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์ของภูตผีนะครับหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้เดิมทีนะครับ ภูตผีเหล่านี้นะครับก็เป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสร้างแต่พระเจ้านะครับเขาก็นะกบฏต่อพระเจ้านะครับแล้วก็ถูกขับออกมานะครับแล้วก็เลยเป็นนะครับภูตผีนะครับเป็นการนะครับแบ่งให้เห็นชัดเจนนะครับว่านะครับ ทูตสวรรค์ที่ยังปฏิบัติพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าก็ยังคงเรียกทูตสวรรค์นะต่างๆนะครับแต่ว่านะครับทูตสวรรค์ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับก็นะใช้คำศัพท์นะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นภูตผีที่ครอบครองนะมีอำนาจต่างๆนะครับแล้วก็บอกทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ นี่คือนะครับพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่แรกนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่แล้วและพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเหล่านี้นะครับพระองค์อยู่ก่อนทุกสิ่งและทุกสิ่งถูกยึดเข้ากันโดยพระองค์นี่คือสิ่งที่นะครับเกิดขึ้นนะครับพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่แล้วนะครับและทุกสิ่งก็ถูกยึดขึ้นนะโดยพระองค์และรวมถึงคริสตจักรของพระเจ้าก็คือนะครับพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้าถูกหล่อหลอมนะรวมเข้าเป็นร่างกายเดียวนะครับโดยพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นศีรษะนะครับของร่างกายนั้นนะครับเราแต่ละคนนะครับเป็นเสมือนอวัยวะในร่างกายของพระคริสต์นะครับอวัยวะก็มีแตกต่างมีหลากหลายนะครับแต่ว่านะครับเป็นหนึ่งเดียวโดยพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้านะครับพระบิดาก็ทรงพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดนั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้านี่คือแผนการของพระเจ้าให้ทุกอย่างนั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าให้ทุกสิ่งกลับคืนดีกันกับพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นไม่มีทางอื่นนะครับที่จะนำให้เรากลับคืนดีกันกับพระเจ้ามีแต่พระเยซูคริสต์เท่านั้นไม่ใช่ความดีของเราเองไม่ใช่ศาสนาหรือนะคำสอนนะครับหรือศาสดาอะไรใดๆทั้งนั้นแต่ว่ามีแต่ทางเดียวก็คือทางพระเยซูคริสต์เจ้านี่คือสิ่งที่นะเป็นแผนการพระประสงค์ของพระเจ้าและอาจารย์เปาโลก็ได้บอกนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวโคโลสีได้ยินได้ฟังได้เข้าใจนะครับและพระองค์ทรงให้เรานะครับมีสันติภาพนะครับสันติภาพเกิดขึ้นได้เมื่อมีการคืนดีกันนะครับนะเพราะฉะนั้นและเราสามารถคืนดีกันกับพระเจ้าเราสามารถมีสันติภาพได้ก็โดยทางพระโลหิตนะของพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงสละที่ไม้กางเขนนั้นนะครับเพื่อชำระเราและทำให้เกิดสันติภาพทำให้เกิดการคืนดีกันเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา นะครับอาจารย์เปาโลก็พูดนะครับแล้วก็อธิบายให้กับพี่น้องชาวนะฮะโคโลสีได้ฟังนะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นแต่พระองค์เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพระองค์ก็มาบังเกิดในโลกนี้แล้วก็รับสภาพมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกันนะกับเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน และโดยสิ่งที่พระเยซูทำนะครับในข้อยี่สิบเอ็ดบอกเมื่อก่อนนี้ท่านถูกตัดขาดจากพระเจ้าเป็นศัตรูในใจโดยการทำชั่วแต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์โดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์นะครับอาจารย์เปาโลก็ได้บอกว่านี่เราเป็นผลงานของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตายนะบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราเพื่อนะครับให้เราทั้งหลายได้กลับคืนดีกันกับพระเจ้านะและเพื่อเราจะถวายเราให้เป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักนี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนานะครับพระเยซูปรารถนาจะให้เรานะครับมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าที่จะขัดเกลาและสร้างชีวิตของเราทั้งหลายให้งดงามนะครับ เพื่อเราจะนะครับถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับและพระคำของพระเจ้าบอกในข้อที่ยี่สิบสามต่อไปว่าแต่ท่านทั้งหลายต้องดำรงอยู่ในความเชื่ออย่างแน่วแน่ พี่น้องที่รักนะครับเราจะต้องดำรงอยู่ในความเชื่ออย่างมั่นคงเราจะไม่สั่นคลอนไปอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับอย่าให้คำสอนนะครับที่ไม่ถูกต้องนั้นมาดึงเราไปจากพระเจ้าหรือการทดลองหรือการล่อลวงของความบาปนั้นนะครับทำให้เราห่างจากพระเจ้าไป แต่ขอให้เราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและไม่โยกย้ายนะครับไปจากความหวังในข่าวประเสริฐนะครับให้เราปักหลักมั่นคงเราจะอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้พระเจ้าชำระเรานะฮะให้พระเจ้าสร้างเราเราจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับและอาจารย์เปาโลก็บอกนะครับว่าอาจารย์เปาโลชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พวกท่านอาจารย์เปาโลยอมนะครับรับความทุกข์ยากลำบากยอมเหน็ดเหนื่อยนะครับยอมถูกเฆี่ยนตียอมสารพัดนะครับเพื่อที่จะ ให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าถูกประกาศออกไปนะครับและอาจารย์เปาโลก็ ถูกจองจำอยู่นะครับท่านเองก็บอกว่าท่านเองมีความชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากนะครับเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่จะถูกประกาศออกไปยังผู้คนนะรวมถึงพี่น้องชาวโคโลสีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ยอมทุกข์ยากลำบากนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงนะครับยอมสละพระองค์เองยอมเหน็ดเหนื่อยนะยอมเจ็บปวดทั้งร่างกายทั้งจิตใจยอมถูกปฏิเสธยอมถูกทรยศนะเพื่อที่จะทำน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงทำอย่างสมบูรณ์แบบนะแล้วนะครับพระองค์ทรงทำสิ่งนั้นอาจารย์เปาโลก็ได้นะพูดถึงท่านก็อยากจะมีส่วนนะครับพระเจ้าให้มีส่วนในความทุกข์ยากเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ยนะไปยังผู้คนนะครับที่ ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าพระเยซูทำนะส่วนของพระองค์สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่าท่านก็มีส่วนในความทุกข์ยากในการที่จะนำสารนั้นไปถึงผู้คนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าท่านเองก็นะยอมนะครับ เจ็บปวดนะครับแล้วก็ยอมมาเป็นผู้ปรนนิบัติของคริสตจักร ตามภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้อาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลนะครับถือว่าตัวเองนั้นเป็นนะครับผู้รับใช้ของคริสตจักรนะครับนี่คือท่าทีของอาจารย์เปาโลที่มีต่อคริสตจักรของพระเจ้าอาจารย์เปาโลไม่ได้แม้ว่าท่านเป็นผู้รับรับใช้อาวุโสแต่ท่านก็ยังมีท่าทีว่าท่านเป็นผู้รับใช้นะครับมาที่จะช่วยเพื่อที่จะปรนนิบัติคริสตจักรของพระเจ้านะครับนี่คือท่าทีและขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีท่าทีอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องเราจะรับใช้คริสตจักรของพระเจ้านั่นหมายถึงผู้คนนะครับที่พระเจ้าทรงให้มาอยู่ร่วมกันในพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะมีส่วนในการที่จะเสริมสร้างนะครับโดยอาจารย์เปาโลบอกว่าโดยกล่าวพระวจนะของพระเจ้าสอนพระวจนะของพระเจ้าให้เขามีความเข้าใจอย่างถูกต้องอย่างเต็มบริบูรณ์ให้รู้ความล้ำลึกของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงประสงค์อะไรแผนการของพระเจ้านะมีมาอย่างไรนะครับความล้ำลึกนั้นก็คือในการที่พระคริสต์นะครับสถิตอยู่ในนะครับบรรดาคนต่างชาติด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักความรอดมาถึงทุกคนมาถึงทุกชาติไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มาเพื่อทุกคนอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและพระองค์ทรงอยู่ในเราทั้งหลายแต่ละคนนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์พี่น้องที่รักพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งสร้างฟ้าสวรรค์สร้างแผ่นดินโลกนะครับและทุกอย่าง แต่พระองค์ปรารถนาที่จะเข้ามาอยู่กับเรา เราทั้งหลายเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นจากผงคลีดินแต่พระเจ้าปรารถนาที่จะมาอยู่ด้วยกับเราพี่น้องนี่เป็นอะไรที่มันอัศจรรย์มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับพระเจ้าผู้ทรงนะครับยิ่งใหญ่นั้นมาอยู่ในเรานะเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้รับสิทธิพิเศษที่มาจากพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าคืออิมมานูเอล อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรานะครับพระของโลกนี้นะครับหรือว่าคนที่ มีอำนาจมีตำแหน่งใหญ่โตก็อยากจะอยู่ในที่ที่ ยิ่งใหญ่นะครับอยู่ในวังอยู่ในที่ที่นะครับเต็มไปด้วยนะการประดับประดานะที่ยิ่งใหญ่มีเกียรติแต่ว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเลือกเราพระองค์ทรงปรารถนาจะอยู่ด้วยกับเรา พี่น้องที่รักนี่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่เราควรที่จะเห็นคุณค่านะครับและพระองค์อยู่ในเรานะครับและนะพระองค์อยากจะให้เราได้รับศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องและพระองค์นี้แหละอาจารย์เปาโลกำลังทุ่มเทในการประกาศเตือนสติพี่น้องนะครับให้มีสอนนะครับให้มีความเข้าใจนะครับให้รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะมีชีวิตที่นะเติบโตถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราจะไม่เป็นเด็กที่เอาแต่ใจของเราเองนะครับแต่เราจะมั่นคงในทางของพระเจ้าแล้วก็ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามีชีวิตที่สมกับการที่พระเจ้าทรงเลือกเรานะให้เราสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้านี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังตรากตรำนะครับต่อสู้แล้วก็กำลังทำอย่างเต็มที่นะครับด้วยกำลังที่พระเจ้าทรงประทานให้นะด้วยกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ทำกิจอยู่ภายในชีวิตของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลก็พึ่งพาพระเจ้าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่ใช่พึ่งพาความสามารถความรู้ของตนเองแต่อาจารย์เปาโลก็พึ่งพาพระเจ้าด้วยในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราเราจะพึ่งพาพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับในการที่เราจะปฏิบัติพระเจ้านะเราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอกำลังจากพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดตาของเรานะครับให้เราเข้าใจนะในแผนการที่ดียอดเยี่ยมของพระเจ้าให้เราเห็นคุณค่านะครับของนะครับข่าวประเสริฐที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราว่าพระเจ้าพระองค์ทรงมาและเพื่อที่จะอยู่กับเรานะเพื่อที่จะช่วยเรานะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลก็ได้นะเริ่มต้นหนุนใจพี่น้องนะครับชาวโคโลสีนะครับขอคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับเป็นที่หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันที่เราจะเห็นความจริงนะครับความ ล้ำลึกของข่าวประเสริฐที่พระเจ้าปรารถนาที่จะเข้ามาอยู่กับเราอยู่ในชีวิตของเราให้เราเป็นที่ประทับของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับการที่เราได้รับการทรงเลือกที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าส่วนตัวต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ